ครับเช้านี้เราจะมา พาไปช้อปปิ้งที่ตลาดร้อยเสานะครับบ้านเพระยองนะครับไปชมกันนะครับ ที่ลงรถด้านนี้ จอดรถ ครับตลาดบ้านเพระยองตลาดร้อยเสานะครับไปดูกันได้สินค้าอะไรบ้างนะครับ อันดับแรกมาเสี่ยงโชคนะครับ หารางวัลที่หนึ่ง <laughs> มาเอาเลยไหมครับบอกว่ามาเอาเลยนะครับรางวัลที่หนึ่ง ครับดู ส่วนมากจะเป็นของแห้งนะครับ
เนี่ยเขาทำแบบเนี้ย
โอ้ด้านนี้ ทุเรียนทุเรียนจากสวน
ทั้งหน้าทั้งตาทั้งปาก
ที่ซื้ออยู่เนี่ย
ครับนรงค์
เออ
ตอนนี้จะกำลังกำลังจะไปไหนกันครับวันนี้ช่วงนี้
ค่ะ วันนี้เราจะไป
นี่
ตลาดร้อยเสาค่ะซื้อของฝาก
ตลาดร้อยเสา
รวยแล้วเนี่ยเมื่อคืนอ่ะ
ก่อนนะคะเดี๋ยวไปพิพิธภัณฑ์นะคะ
น้องยังไม่ทำเลยนะเดี๋ยว
ครับ
ได้
แดนเซอร์หลัก
ได้ได้
ดูครับตลาดร้อยเสาส่วนมากจะเป็นของแห้งนะครับอาหารทะเลแล้วก็ของฝาก อ่าสนใจสนใจอะไรครับ
น้ำหนักครึ่งโลใช่ไหมฮะ ขออนุญาต
อาหารแห้ง อาหารแห้งอาหารแห้ง
อืม
ว่าเข้ามาในในแหล่งเลยนะครับนี่อาหาร อาหารทะเลปลากุด
ฮะ
สนใจในอาหารทะเล
เอ่อสนใจ
อาหารแห้ง
เอ่อทุเรียนกรอบแล้วก็
ทุเรียน
ปลา หมึก
โอเคโอเค
ไข่ อ่าแล้วก็
นี่เลือกไม่ถูก
หลายๆอย่างครับตอนนี้ตัดใจไม่ถูกกำลัง
เลือกไม่ถูกนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวชมเดี๋ยวชม
เดินเพื่อ สืบราคาก่อนหลังจากนั้น
อันนี้ก็มีให้ชิมนะจ้าร้านนี้จ้า
อ๋อมีมีชิมพร้อม
ร้านนี้มีให้ชิมจ้า
มีชิมพร้อมใช่ไหมคุณยาย
ชิมหน่อย
มันไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
ชิมของยายหน่อย
ครับ
มีชิมพร้อมนะครับมีชิมพร้อม
จ้า ชิมชิมก่อนนี่เนี่ยปลาหมึกปลาแก้วปลาริวกิว
เป็นตลาดที่ใหญ่ที่สุดนะครับในอาเซียน
เรื่องนี้มาร้องเพลง
อืม อ่า ลองไส้เราสนใจอะไรครับลองไส้
คือถ้ากินกินมากเกินไปมันก็จะอิ่มนะ
ทุกอย่างค่ะ
เพราะว่าเมื่อคืนได้ติปเยอะ
โอ้โห
อืม
มีคนอิจฉาตาร้อน
แดนแดน
น่าจะอยู่อีกคืนหนึ่งก็จะรวยเลยจ้ะ
แดนแดนแดนเซอร์มือโปรแดนเซอร์มือโปรฉะนั้นจัดจัดครั้งต่อไปจะต้องสองคืนสามวัน
หัวหน้าแดนเซอร์
แมน
อืม
อันนี้คืนนี้ก็ต่อได้เดี๋ยวไปชลบุรีต่อก็ได้คืนนี้
<laughs>
ชอบ
ชอบ มอบมด
เดี๋ยวครับน่าจะ สินค้าคล้ายๆกันนะครับก็มีให้เลือกหลายๆจุด
สวัสดีค่ะ พวกเราชาวภัทรบพิตรนะคะ ตอนนี้พวกเรามาเที่ยวที่จังหวัดระยองค่ะ แล้วก็แวะที่ตลาดร้อยเสาค่ะ มีของที่ระลึกเป็นอาหารแห้งนะคะ
อืม
เป็นอาหารสดที่แปรรูปแล้วค่ะ แล้วก็นำมาจัดจำหน่ายค่ะ มีทุเรียนทอดด้วยนะคะแล้วก็มีขนม
เดี๋ยวพาชมพาชม
มีอ่าคือ
อาหารอาหารแห้ง
อาหารอาหารแห้ง มีพวกปลาหมึกปลาอะไรต่างๆ
อืม
ลองไปชมเลยค่ะ
เอาชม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 สนใจอะไรครับ <laughs> สนใจอะไรครับสาวเกาหลี <laughs> ทุเรียนทอด เอาวันนี้มามาเยี่ยมชิมอาหารที่ร้านเทพรุ่งเรืองกิจที่ตลาดร้อยเสานะครับร้านเทพนะครับแม่ค้าหน้าตาดี <laughs> ลูกค้าก็ใจดี <laughs> ผมเขาจะให้ชิมนะครับ
ให้ชิมค่ะ ให้ชิม ชิมได้เลยค่ะ
โอ้โห
โปรโมทร้านให้เขากดเพจให้เรา
อือหือ
สามสิบหนูไม่ขายนะ สวัสดีค่ะร้อยสามสิบหนูไม่ขายนะคะ หนูขายร้อยเดียวเลย สินค้าหนูมีหลายอย่างเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นปลาหมึกปลาหมึกหนูก็มีพี่
อร่อยครับ รับประกันเมื่อกี้ชิมแล้วอร่อย
ปลาหมึกค่ะได้เลยค่ะ
นี่นี่นี่ตัวสวยๆนี่
ตัวสวยๆนะครับตัวสวยๆใครมาตลาดร้อยเสาแวะมาร้านนี้ได้นะครับ
อันเทพรุ่งเรืองกิจ
เทพรุ่งเรืองครับอยู่หน้าห้องน้ำเห็นบอกว่ามาซื้อร้านนี้แล้วเข้าห้องน้ำฟรีด้วย
ใช่แล้วตามป้ายคนนี้เลย ไม่มีขั้นต่ำเลยนะคะพี่
ตามป้ายเลย ครับ
กดติดตามแชร์ได้นะ
โอ้ติดตามที่เพจนี้ได้ครับเรื่องกิจอาหารทะเลครับ
ไอ้นี่ไง ก็มันมีร้อยเสาเนี่ย
อ๋อตลาดร้อยเสาคือมีร้อยเสาสมชื่อไหมเนี่ย
จ้า
เป็นเป็นของของเทศบาลใช่ไหมครับ
จ้าเป็นของเทศบาล
อืมตั้งชื่อเป็นตลาดร้อยเสาครับแม่ค้าลอตเตอรี่อยู่ที่ทางเข้านะครับ มากับหลานๆตัวเล็กกำลังมาให้โชคนะครับ ผู้เดินผ่านไปผ่านมานะครับ
อ่าอ่ายังไม่ถูกครับ
อ่า
สี่สิบแปด
หนูให้พี่ซื้อศูนย์ห้ากับสามตัวพี่อ่ะศูนย์ห้ากับแปดหก
อืม <laughs>
เพราะเขาถูกกันเยอะที่ร้าน
เอา
น้ำแบบนี้ก็กินได้เหรอคะ
นะกำลังให้โชคกำลังให้โชค ให้โชคให้โชคนะครับคุณหมู เอาโชคตัวไหนดี ขุนทองหน้าเนี่ยนะครับ ขุนทองพูดไหมขุนทอง ขุนทองจ๋า คุณทองจ๋าคุณทองจ๋า นะครับ โอ้สนใจ
เมื่อวาน
มาค่ะ
เอา
ฉันออเดอร์เธออ่ะ
สวนคุณครูสวัสดิ์มาเองค่ะครูสวัสดิ์เอาสวนมา
เธอไม่ยอมเอามาเลยเนาะ
โอ้
แหมออเดอร์ทั้งทุเรียนมังคุด
ไอ้ไซส์ดีๆนี่เขาเอาออกนอกหมดแล้วใช่ไหมแม่ค้า
ก็ไม่ยอม ใช่
โอ้ครูอมรพงษ์ได้
แถมไปแถมไป
อย่าบอกว่าได้เยอะ
ได้เยอะมากเลยนะนี่
พอแล้วพอแล้ว
อย่าบอกว่าได้เยอะ
มีลูกๆเยอะ
เพราะเหลือจริงๆเหลือ
พอแล้ว
<laughs>
เหลือกินจริงๆไม่ยอม
นะครับตลาดร้อยเสานะครับมีขาย
ตลาดร้อยเสา
ทั้งของแห้งทั้งผลไม้
อันนี้มังคุดจากสวนเด็ดเมื่อวาน
มังคุดสดๆจากสวน
ขอขอถุงซ้อน
ใช่เด็ดเมื่อวาน
เก็บเมื่อวาน
ใช่ค่ะ
ครับแต่อันนี้ก็เป็นของแห้งนะครับ